คือจริงๆแบบตรงตรงข้างหน้าหนูตรงนั้นมันเป็นกระจกแบบบานใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ป๊าก็เลี้ยงนกไว้ข้างนอก เพราะว่าทาก้าจริงๆทาก้าเป็นคนที่ชอบดูนกตอนเช้ามาก ตอนเช้าจะต้องได้ดูนก จริงๆบ้านนี้ที่แบบสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้ก็ติดกระจกเยอะมากเพื่อให้ทาก้าได้มีที่ที่ได้ดูนกตอนเช้าทุกวัน แล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ทาก้ามาอยู่บ้านนี้ทาก้าดูมีความสุขนะทุกคนในเชิงที่ว่ามันแบบกินอิ่มได้ดูนกปกติทุกเช้ามันจะต้องแบบว่าขอเข้าเข้าห้องไปดูนกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่แบบตรงนี้มันมีมันมีนกให้ดูแล้วเนี่ยทาก้าก็จะแบบดูเช็คนก ถ้าเกิดมีนกเดินอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบวิ่งไปแล้วก็จะไปยืนดูแหละ อืม แต่ว่ามันจะมีนกที่แบบที่เลี้ยงไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย นี่ตรงเนี้ยเป็นที่ชมวิวของทาก้าจริงๆแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าห้องกินข้าว ห้องน้ำทาก้า ห้องน้ำเซนนาห้องน้ำซอนด้านะคะ เพราะฉะนั้นมีเพิ่มไม่ได้แหละ เพราะว่าห้องน้ำมีแค่สามที่ นี่เป็นห้องกินข้าวนะคะ ก็คือด้วยความที่แบบป๊าหนูแบบไม่ชอบกลิ่นอาหารหมายถึง กลิ่นอาหารมันแบบค่อนข้างมีกลิ่นใช่ไหมคะ เขาก็เลยอยากให้อยากให้แบบบ้านนี้แบบ เวลาใครมาหาหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาใครมาหามันก็จะได้ไม่มีกลิ่นอาหารอะไรอย่างนี้ ก็เลย ก็เลยสร้างห้องอาหารขึ้นมาเพื่อเก็บกลิ่นไว้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาเข้าไปห้องอาหารแล้วกัน ห้องน้ำอย่าเข้าเลย นี่ห้องกินข้าว <laughs> ห้องกินข้าวเป็นแบบ มีอาหารเป็นแบบตั้งเวลา ไหน ไหนเอ็งเข้าไปให้ดูหน่อย เอ็งเข้าไปให้ดูหน่อย เอ็งเข้าไปกินข้าวให้ดูหน่อย เข้าไปกินข้าวให้ดูหน่อย ไม่เข้าจบตามนั้น